ตรงนี้เราก็มาตรงคลองน้ำไหลนะคะเพื่อนๆดอกอะไรไม่รู้สวยมากเลยตรงเนี้ย
You see the hair? No, you know the statue there
ดอกอะไรไม่รู้สวยมากๆเลยค่ะตรงเนี้ย
No. See what I mean? That's all got
ก็จะเป็นน้ำนะคะน้ำไหลตกลงมานะคะเพื่อนๆ เห็นเลย ต้นไม้ใหญ่มาก โอ้ต้นไม้ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ
1870.
120 ปีค่ะ เขาเขียนไว้นะคะ
Down in 50 metres, so yeah, could be 1870, 130 years.
120 ปี
Here we go, couple of
โอ้ ต้นใหญ่มาก
How did Auntie manage to walk up all these then? She started wandering up here. She didn't have a lot of choice. She was puffing.
เจอสตรอเบอรี่ป่าด้วยค่ะเพื่อนๆดูสตรอเบอรี่จริงๆนะคะเนี่ย ใบก็เหมือนลูกก็เหมือนแต่ว่าลูกเล็กนิดเดียวเองค่ะ อยู่ในป่านะคะ <laughs> มองแล้วมองอีกว่าใช่สตรอเบอรี่หรือเปล่าแต่ก็ใช่นะคะเป็นสตรอเบอรี่ป่านะคะเนี่ย ลูกเล็กๆนะคะ ต้นใหญ่มาก170 ปีค่ะ กิ่ง มีกิ่งออกไปเยอะมากค่ะนะคะ สวยจ้า สวยมากๆเลยใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่เขาจะมีลูกแบบนี้ค่ะ ต้นใหญ่มาก ยังไม่เจอดอกไม้เลยค่ะ มาดูต้นไม้ค่ะ <laughs> มีแต่ต้นไม้ให้ดูนะคะ แต่ยังไม่เจอดอกไม้เลยค่ะ สวยจังเลย อันนี้สวยจังเลยค่ะเรียกว่าต้นอะไรเอ่ยนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ วิวสวยมากค่ะ แต่ตอยไม่รู้ประวัตินะคะ ก็จะเป็นที่สถานที่เก่าแก่อีกที่หนึ่งนะคะ คิดว่าจะมาดูดอกไม้บอกว่าการ์เด้นนะคะ มาดูต้นไม้ค่ะ